สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากได้ยินคำพูดของไต้เฮาหัวใจของหัวอยู่เฮาก็ทรุดลง หลังจากได้รับจดหมายเขาก็อ่านมัน เมืองหลวงของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เมืองเทียนโตถูกครอบครองโดยจักรวรรดิตะวันจันทรามากกว่า1 ใน 3และจักรวรรดิยังคงถูกรุกรานด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ทุกสิ่งทางทิศตะวันตกของเมืองเทียนโตได้ตกอยู่ในมือของจักรวรรดิตะวันจันทราตูวูซีหัวหน้าเจ้าสำนักกายาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเราไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือไม่สำนักกายาสูญเสียสมาชิกไปครึ่งหนึ่งและ4 ใน 6 กองกำลังวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ถูกทำลาย อีก2กองที่เหลือกำลังปกป้องราชวงศ์ซึ่งกำลังถอยไปทางทิศตะวันออก จักรวรรดิตะวันจันทราได้วางกองกำลังทหารมากกว่า 300,000 นายรวมถึงกองทหารวิศวกรวิญญาณ7กองนอกจากกองทัพวิศวกรวิญญาณตาปีศาจทรราชแล้วกองทัพวิศวกรวิญญาณระดับสูงอื่นๆก็มีส่วนร่วมในภารกิจนี้โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ใช้วิญญาจารย์ชั่วร้ายจำนวนมากเพื่อช่วยในภารกิจนี้เช่นกันตูบูซีได้รับบาดเจ็บจากวิญญาจารย์ชั่วร้าย2คนหนึ่งในนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้นำของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมอายุระดับสูงสุดหลงเสี่ยวเหยาไม่ได้ปรากฏตัวตอนนี้จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ถึงวาระแล้วกองทหารวิญญาจารย์ที่เหลืออีก2กองที่เรามีและกองกำลังเสริมจากจักรวรรดิโต้หลิงกำลังวางแผนนัดพบกับกำลังที่เหลืออยู่ที่เรามีการแสดงออกของหัวอยู่เฮาเปลี่ยนไป หลังจากอ่านเนื้อหาของจดหมายแม้ว่าเขาจะเดาได้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทราจะโจมตีที่ใด เขาไม่ได้คาดหวังว่าการโจมตีของพวกเขาจะรุนแรงถึงเพียงนี้ตั้งแต่เริ่มสงครามผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์แต่ทว่าเมืองหลวงของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เกือบล่มสลายไปแล้ว เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทราบว่าเมืองเทียนโตเป็นเมืองใหญ่แห่งแรกในทวีปตั้งแต่ 10,000 ปีก่อนมันมีความโดดเด่นพอๆกับเมืองชิงหลัวของจักรวรรดิชิงหลัวในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เมืองก็ล่มสลายไปแล้วการป้องกันของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์พังทลายนี่มันไม่น่าเชื่ออย่างสมบูรณ์ด้วยความเร็วเช่นนี้จักรวรรดิตะวันจันทราจะใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือนหรือถึง1 เดือนเพื่อครอบครองจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์อย่างสมบูรณ์ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ไม่เพียงแต่พวกเขาสามารถคุกคามพรมแดนของจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิงได้เท่านั้น แต่ยังสามารถคุกคามโรงเรียนซือไหลเคอร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของสามอาณาจักรได้อีกด้วยพยัคฆ์ขาวไต้เฮาและหัวอยู่เฮาต่างก็เงียบอยู่ในเต็นท์สถานการณ์ดังกล่าวเลวร้ายกว่าที่พวกเขาคาดไว้ อยู่เฮาเราควรทำอย่างไร จู่ๆพยัคฆ์ขาวไต้เฮาก็ถามขึ้น หลังจากได้ยินคำถามของเขา หัวอยู่เฮารู้ว่าแม้แต่พยัคฆ์ขาวไต้เฮาก็เริ่มตื่นตระหนกแม้ว่าปกติเขาจะสงบมาก ความแข็งแกร่งของจักรวรรดิชิงหลัวทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ในทิศทางตะวันตกแต่พวกเขาถูกควบคุมโดยจักรวรรดิตะวันจันทราเนื่องจากเทือกเขาโต้หมิงในสถานการณ์เช่นนี้พยัคฆ์ขาวไต้เฮาไม่มีทางเลือกมากนักแต่ทว่าไม่มีแม้แต่ทางเลือกเดียวที่ทำให้เขาสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญได้อย่างสมบูรณ์พวกเขาเลือกที่จะล่าถอยดีไหมหากพวกเขาล่าถอยพวกเขาก็จะสูญเสียพื้นที่จำนวนมากพลเมืองของพวกเขาก็ไม่มีเวลาพอที่จะอพยพเช่นกัน การต่อสู้กับจักรวรรดิตะวันจันทราโดยตรงก็เป็นทางเลือกที่ไม่ดีเช่นกันการจู่โจมโดยตรงจะดีไหมการต่อต้านเทพเจ้าแห่งความตายการเข้าไปโดยไม่มีแผนเป็นการฆ่าตัวตายเราอาจเสียสละชีวิตนับไม่ถ้วนและได้รับความเสียหายที่ไม่สามารถแก้ไขได้โดยไม่คืบหน้าเมื่อการสูญเสียของเรารุนแรงเกินไป เราจะต่อสู้กับจักรวรรดิตะวันจันทราได้อย่างไรการรู้รายงานของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์แล้วยังไงนอกจากนี้จักรวรรดิชิงหลัวจะทำอะไรได้บ้างหากกองกำลังของเราทั้งหมดไปเสริมกำลังจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ หากกองกำลังของจักรวรรดิชิงหลัวเสริมกำลังให้กับจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์โดยไม่ปกป้องเมืองชิงหลัวเราจะรับมืออย่างไรหากเราถูกคุกคามโดยตรงจากกองกำลังชั้นยอดของจักรวรรดิตะวันจันทราจากแดนใต้ คำถามเหล่านี้ผุดขึ้นมาในหัวของพยัคฆ์ขาวไต้เฮ้าแต่ทว่าเขาไม่สามารถหาวิธีจัดการกับปัญหานี้ได้ นี่คือเหตุผลที่เขาถามหัวอยู่เฮ้าเช่นเดียวกับหัวอยู่เฮ้าที่คาดการไว้พยัคฆ์ขาวไต้เฮ้าอยู่ในภาวะตื่นตระหนกในขณะนี้ทันใดนั้นม่านถูกดึงเปิดออกและเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วหน้าซีดก็เดินเข้ามาทันทีที่เดินเข้าไปเธออดไม่ได้ที่จะถามว่าแม่ทัพใหญ่เราควรทำอย่างไรดีเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วเป็นผู้รับผิดชอบด้านข่าวกรองของจักรวรรดิชิงหลัวทั้งหมดแน่นอนเธอได้รับข่าวเช่นกัน พวกเราจะทำยังไง นี่เป็นคำถามในใจของไต้เฮ้าและซูจิวจิวซูจิวจิวมองไปที่ไต้เฮ้าแต่ไต้เฮ้ากลับมองไปที่หัวอยู่เฮ้าแทนพวกเขาทั้งหมดตื่นตระหนกความกลัวของพวกเขายังไม่แพร่กระจายออกไปแต่ทว่ากองทัพภาคสนามทางตะวันตกเฉียงเหนือทั้งหมดน่าจะถูกครอบงำด้วยความกลัวหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไป ขวัญกำลังใจที่พวกเขาเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้จากการฆ่าหวังเย่เหิงจะหายไปอย่างแน่นอนที่สุดหัวอยู่เฮาสูดหายใจเข้าลึกๆเมื่อเปรียบเทียบแล้วเขาเป็นคนที่สงบที่สุดในบรรดา3คน แม้ว่าเขาจะมาจากจักรวรรดิชิงหลัวแต่เขาก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับมันสำหรับเขาโรงเรียนซือไดเคอร์และเมืองซือไดเคอร์คือครอบครัวและบ้านของเขานี่คือเหตุผลที่เขาสงบนิ่งกว่าทั้งพยัคฆ์ขาวไต้เฮาและเจ้าหญิงจิวจิว องค์หญิงก่อนอื่นเราต้องหยุดเผยแพร่ข้อมูลทั้งหมดก่อนเราต้องไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้แม้แต่ผู้นำของกองกำลังวิญญาจารย์ต่างๆก็ตามหลังจากได้ยินเสียงของหัวอยู่เฮาแล้วซูจิวจิวก็รู้สึกตัวอย่างรวดเร็วใช่การป้องกันข้อมูลทั้งหมดไม่ให้แพร่กระจายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เธอพยักหน้าอย่างแรงและสูดหายใจเข้าลึกๆหน้าอกที่ยั่วยวนของเธอพองขึ้นและลงอย่างต่อเนื่องเธอยังคงค่อยๆสงบลงเธอลืมทักทายพยัคฆ์ขาวไต้เฮาและหันหลังกลับทันทีก่อนออกจากเต็นท์ พยัคฆ์ขาวไต้เฮามองไปที่หัวอยู่เฮาเมื่อเห็นว่าหัวอยู่เฮาดูหม่นหมองเขาก็ค่อยๆตั้งมั่นในตัวเองคำแนะนำของหัวอยู่เฮาถูกต้องการปิดกั้นข้อมูลทั้งหมดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับการเฝ้าระวังอีกต่อไป แต่เป็นการปกปิดข้อมูลที่พวกเขามีและรักษากำลังใจในการรบของกองทัพทั้งหมด อยู่เฮาตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายข้าไม่เห็นความหวังใดๆที่เราจะทำลายมันออกไป พยัคฆ์ขาวไต้เฮาถอนหายใจหัวอยู่เฮากล่าวว่าถึงกระนั้นเราก็ยังต้องทำอย่างเต็มที่ท่านแม่ทัพใหญ่มีสองวิธีที่เราสามารถเลือกที่จะจัดการกับสถานการณ์ในตอนนี้ อะไรนะบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ดวงตาของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาเป็นประกายในขณะที่เขาไม่สามารถคิดวิธีแก้ปัญหาใดๆได้หัวอยู่เฮาก็อ้างว่าเขามีวิธีแก้ปัญหาสองทางให้เลือกสำหรับเขามันเหมือนกับว่าเขาคว้าก้านหญ้าช่วยชีวิตไว้ได้ หัวอยู่เฮากล่าวว่ามีสองวิธีที่เราจะดำเนินการต่อไป 1. เราปกป้องสิ่งที่เรามีประการที่2เรากลายเป็นคนกล้าหาญด้วยการปกป้องสิ่งที่เรามีข้าหมายความว่าเราจะถอยกลับทันทีและใช้เมืองซิงหลัวเป็นฐานของเราเพื่อรวบรวมความแข็งแกร่งทั้งหมดของเราในเวลาเดียวกันเราจะขอความช่วยเหลือจากสถาบันการศึกษาและขอร้องให้พวกเขาส่งบุคคลที่แข็งแกร่งมาพบกับเรา ในเวลาเดียวกันเราต้องขอให้จักรวรรดิโต้หลิงรวบรวมความแข็งแกร่งที่พวกเขามีทั้งหมดหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์จากสองทิศทางที่แตกต่างกันโดยใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เช่นเดียวกับที่จักรวรรดิตะวันจันทราต้องแบ่งกองกำลังหลังจากบุกโจมตีจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เพื่อต่อสู้กับกองกำลังหลักของจักรวรรดิตะวันจันทราโดยการเพ่งความสนใจไปที่ความแข็งแกร่งของสถาบันการศึกษาและสองจักรวรรดิและแม้แต่พลังของศาสตร์วิญญาณในป่าใหญ่ชิงโต ท้ายที่สุดเราปกครองทวีปโต้หลัวมาหลายปีแล้วใจคนอยู่กับเราแม้ว่าเราจะประสบความสูญเสียมหาศาลไปพร้อมกับศัตรูแต่เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบระหว่างการปะทะครั้งสุดท้ายเราต้องการให้ทั้งสองจักรวรรดิและสถาบันการศึกษาติดต่อกับสำนักที่ซ่อนเร้นทั้งหมดเพื่อเข้าร่วมในการต่อต้านการลุกรานของจักรวรรดิตะวันจันทรา หลังจากได้ยินคำพูดของหัวอยู่ห้าวแล้วไต้เฮาก็พยักหน้าซ้ำๆมันเป็นแผนที่ดีจริงๆแต่ถ้าว่าจะมีการสูญเสียพลเมืองมากสำหรับการใช้แผนนี้มันใช้พื้นที่ใกล้เคียงกับครึ่งหนึ่งของจักรวรรดิชิงหลัวและพลเมืองที่ถูกครอบครองดินแดนนั้นไม่มีใครรู้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทราจะปฏิบัติต่อคนเหล่านั้นอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่พยัคฆ์ขาวไต้เฮาไม่เต็มใจที่จะเห็นเขาไม่ได้รักแค่ทหารของเขาเขายังรักพลเมืองของเขาอีกด้วย แล้วกลายเป็นคนกล้าหาญล่ะไต้เฮาสงบลงมากหลังจากได้ยินวิธีแก้ปัญหาแรกของหัวอยู่เฮา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแผนแรกของหัวอยู่เฮานั้นใช้การได้ในสายตาของหัวอยู่เฮา มีความคมชัดมากขึ้นและเขาตอบว่าการกล้าหาญหมายความว่าเราต้องเสี่ยงทุกอย่างตามความตั้งใจเดิมของท่าน เราต้องโจมตีสถานที่สำคัญที่สุดของศัตรูตราบใดที่เราสามารถเอาชนะการป้องกันของศัตรูในเทือกเขาโต้หมิงและต่อสู้เพื่อเข้าสู่จักรวรรดิตะวันจันทรา กองกำลังของพวกเขาจะกลับมาช่วยพวกเขาอย่างแน่นอนเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจักรวรรดิโต้หลิงจักรวรรดิวิญญาณสว่างและสถาบันการศึกษาสามารถรวมกันเพื่อบังคับกองกำลังของจักรวรรดิตะวันจันทรากลับไปยังที่ที่พวกเขากลับมาได้ เจ้ากำลังพูดว่าเราควรจะใช้กำลังในการปะทะ พยัคฆ์ขาวไต้เฮาหลีตาและปล่อยรัศมีการฆ่าออกจากร่างกายของเขาสำหรับแนวคิดนี้ข้าก็คิดไว้บ้างอยู่แล้วบางทีเราอาจมีโอกาสถ้าเราทำอย่างนั้นแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะสูญเสียมหาศาลแน่นอนแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเราก็ยังคงต้องประสบความสูญเสียอย่างหนักแม้ว่าเราจะบุกเข้าไปในจักรวรรดิตะวันจันทราเราก็อาจจะไม่มีกำลังพอที่จะคุกคามพวกมัน หัวอยู่เฮากล่าวว่าข้าเข้าใจความกังวลของท่านแต่ถ้าว่าภัยคุกคามหลักสำหรับเราคือเทพเจ้าแห่งความตายมันเป็นพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ถ้าเราสามารถทำให้เทพเจ้าแห่งความตายสูญเสียผลกระทบและมีอิทธิพลต่อความสามารถในการเฝ้าระวังของจักรวรรดิตะวันจันทราเราก็สามารถลดการสูญเสียของเราได้จักรวรรดิตะวันจันทราใช้กองกำลังชั้นยอดเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันเท่านั้น ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาคือกองทัพวิศวกรวิญญาณ 2-3 กอง แม้ว่าพวกเขาจะปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขาก่อนหน้านี้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากมาย ตามข่าวจากจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ จักรวรรดิตะวันจันทราได้รวมเอาความแข็งแกร่งของกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้ง7และโบสถ์ภาพวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ในนั้น ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถทำลายจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ได้อย่างรวดเร็ว จักรวรรดิตะวันจันทรามีกองทหารวิศวกรวิญญาณจำนวน10กอง ราชวงศ์ของจักรวรรดิตะวันจันทราจะต้องเก็บกองกำลังไว้กับพวกเขาเพื่อปกป้องตนเองตัวอย่างเช่น กองทัพวิศวกรวิญญาณราชวงศ์จะต้องอยู่กับพวกเขาด้วยเหตุนี้ เราจะไม่ต้องเผชิญกับศัตรูมากมาย ประเมินค่ากำลังของพวกมันแบบสูง สมมติว่าพวกมันมีกองทัพวิศวกรวิญญาณจำนวน3กอง ซึ่งมีจำนวนถึงประมาณ 1,000 วิศวกรวิญญาณ พร้อมด้วยเครื่องมือวิญญาณจำนวนมากมาย หากพวกเขาพึ่งพาภูมิประเทศ พวกเขาไม่สามารถหยุดเราได้อย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลที่เราต้องสร้างความหายนะก่อน เมื่อเราสามารถสร้างความหายนะร้ายแรงต่อพวกเขา เราก็สามารถโจมตีได้ทุกด้าน ไต้เฮาหัวเราะอย่างขมขื่นอยู่เฮาแผนของเจ้าเป็นไปได้จริงๆ แต่ทว่าความเป็นไปได้ของมันจะต้องสร้างขึ้นจากข้อเท็จจริงที่ว่าเราสามารถสร้างความเสียหายให้กับแนวป้องกันของเทือกเขาโต้หมิงของจักรวรรดิตะวันจันทราและทำให้เทพเจ้าแห่งความตายสูญเสียประสิทธิภาพ แต่ทว่าพวกเขามีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมมากมาย เจ้าเคยลองมาก่อนด้วย จากความสามารถของเราในปัจจุบัน เราจะทำได้อย่างไร มันยากเกินไปหัวอยู่เฮากล่าวว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับความประสงค์ของเรา มันเป็นไปได้ ข้ามีแผน แม้จะไม่มีข่าวจากจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ ข้าก็เต็มใจที่จะนำเสนอแผนนี้ให้กับท่าน แผนอะไร อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง พยัคฆ์ขาวไต้เฮาพูดขึ้น หัวอยู่เฮาอยู่ในเต็นท์เป็นเวลานาน เขาออกไปตอนเที่ยงเท่านั้น หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว เขาก็รวบรวมสหายและอธิบายกลยุทธ์ของเขาให้พวกเขาฟัง ไม่ ข้าไม่เห็นด้วย ซูชานชี่กล่าว ปกติเขาจะเต็มไปด้วยเรื่องตลก แต่ถ้าว่าเขาดูจริงจังมากในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ในสำนักถังแม้แต่เปยเปยก็ยังฟังความคิดเห็นของเขา หัวอยู่เฮากล่าวว่าพี่สาม ข้ามั่นใจ ถึงอย่างไรข้าก็จะไม่ให้เจ้าทำ มันอันตรายเกินไป กลยุทธ์ในการทำงานของเจ้าสร้างขึ้นจากความเสี่ยงที่เจ้าเผชิญเท่านั้นหรือไม่ ข้าจะไม่เห็นด้วยกับมันตราบใดที่เจ้าต้องเผชิญกับอันตรายใดๆ เจ้าคิดถึงเรื่องอื่นหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าล้มเหลวเจ้าจะตาย หัวอยู่เฮายิ้มและตอบว่า ข้าจะไม่ตายอสูรเทพจะไม่ปล่อยให้ข้าตาย ซูชานชี่ถอนหายใจและกล่าวว่า แต่ทว่าเจ้ากำลังเสี่ยงโชคมากเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอสูรเทพไม่สามารถจัดการกับมันได้ เมื่อเจ้าเข้าไปลึกๆแล้ว เจ้าจะต้องมีเวลาเพียงพอเกิดอะไรขึ้นถ้า ที่สามไม่มีคำว่าถ้า ข้าต้องใช้ความเสี่ยงนี้ หากไม่ทำเช่นนี้ เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมาก หากเรารอให้จักรวรรดิตะวันจันทราเข้ายึดครองจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ เราจะไม่สามารถต้านทานพวกเขาได้เนื่องจากจักรวรรดิชิงหลัว และจักรวรรดิโต้หลิง ขาดการวิจัยเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณในเวลาเดียวกัน จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ก็ถูกโจมตีจากทุกทิศทุกทาง ซึ่งเป็นอันตรายต่อสถาบันของเรา สถาบันการศึกษาหล่อเลี้ยงเราให้เป็นเราในวันนี้ และให้ความแข็งแกร่งแก่เรา ถ้าข้ากลัวความตายในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ ข้าจะพลาดโอกาสนี้ไป เย่กูยี่รู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อย ขณะที่เธอพูดว่า นี่ไม่ใช่โอกาส นี่คือการลนหาที่ตาย เธอลุกขึ้นยืนและมองไปที่หัวอยู่เฮา เห็นได้ชัดว่าการหายใจของเธอเร็วขึ้นเล็กน้อย เจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องเทพเจ้าแห่งความตายมาก่อนหรือ วิญญาจารย์ 2,000 คนที่อย่างน้อยเป็นมหาปราชญ์วิญญาณก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าจะเปรียบเทียบกับมหาปราชญ์วิญญาณ 2,000 คนได้อย่างไร มันเป็นเครื่องมือวิญญาณอันดับหนึ่งในทวีป ไม่ เจ้าไม่สามารถไปได้ มันอันตรายเกินไป ไม่ใช่แค่ซูชานชิและเย่โกยี่ ที่เหลือก็มีสีหน้าเหมือนกัน ในทางกลับกันถังอู่ถง สงบลง และไม่พูดอะไรในขณะที่เธอ นั่งที่ที่เธออยู่ ข้าอยากรู้ เจ้าโน้มน้าวพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าได้อย่างไร เจียงนานๆถามด้วยความสงสัย หัวอยู่เฮ้าเผยให้เห็นใบหน้าที่เขินอาย เขาไม่มีอะไรต้องปิดบังพูดขึ้นว่า ข้าบอกเขาว่า สถานศึกษาเพิ่งค้นคว้าเครื่องมือวิญญาณชนิดใหม่ที่สามารถใช้ในช่วงเวลาวิกฤตเพื่อต่อต้านการโจมตีใดๆ ซึ่งเป็นเกราะคงกระพันที่แท้จริง ข้ายังมีทักษะการเคลื่อนที่ในพริบตาอีกด้วย ถ้าข้าเคลื่อนย้ายไปที่ไกลๆ ข้าก็จะหนีไปได้ สีหน้าของทุกคนดูแปลกๆ เกราะคงกระพันไร้ประโยชน์สำหรับแสงเทพเจ้าแห่งความตาย สำหรับการเคลื่อนที่ในพริบตาของหัวอยู่เฮาเขามีมันจริงๆ แต่ทว่ามีขีดจำกัดว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ไม่มีทางใดที่เขาสามารถหนีจากอาณาเขตของเทพเจ้าแห่งความตายได้ อยู่เฮา เจ้ากำลังเล่นกับไฟ แม้ว่าผู้อาวุโสสวนจะอยู่ที่นี่ เขาก็ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ หัวอยู่เฮาถอนหายใจและพูดว่า ท่านมีแผนอะไรที่ดีกว่านี้อีกไหมพี่สาม คนอื่นๆไม่ต้องกังวล ข้ามั่นใจจริงๆ สายตาของซูชานชิเปลี่ยนไปอย่างหลงไหล ในขณะที่เขาพูดว่าเอาละอยู่เฮา มาทำแบบนี้กัน ถ้าเจ้าต้องเสี่ยง ข้าจะตามเจ้าไป ข้าต้องการเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเจ้า หัวอยู่เฮาตกตะลึงหลังจากนี้เขาได้ยินเจียงหนานๆพูดว่า ข้าไปด้วย นอกจากถังอู่ถงแล้วคนอื่นๆก็แสดงท่าทีของพวกเขาเช่นกันพวกเขาต้องการเข้าร่วมกับเขาในการต่อสู้ของเขา ซูชันชี่กล่าวว่าถ้าเจ้ายินดีให้พวกเราติดตามเจ้าเราจะปล่อยเจ้าไป เขารู้ชัดเจนว่าหัวอยู่เฮาเต็มใจเสียสละความปลอดภัยของตนเองแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะประนีประนอมความปลอดภัยของผู้อื่น เขาต้องการใช้ชีวิตนี้เพื่อปัดเป่าความคิดในหัวของหัวอยู่เฮา เอาละทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ไม่มีใครคาดหวังให้หัวอยู่เฮาเห็นด้วยแต่เขาพยักหน้าและให้คำตอบบางอย่างแก่พวกเขา ซูชันชี่ตกตะลึงและมองดูเขาด้วยความสงสัยเล็กน้อยอย่าบอกนะว่าเขามั่นใจจริงๆเขาเข้าใจหัวอยู่เฮาแต่เขามั่นใจอย่างสมบูรณ์ว่าเขาจะสับสนจากแผนของเขาเนื่องจากความต้องการของพวกเขา เขาไม่สามารถกับคำพูดของเขาอีกต่อไปได้แม้ว่าจะยังมีข้อสงสัยมากมายในใจ แต่ซูชันชิไม่สามารถพูดออกมาได้เมื่อเห็นว่าหัวอยู่เฮา มุ่งมั่นแค่ไหน ถังอู่ถงยังคงนั่งอย่างสงบในที่ที่เธออยู่เธอไม่ได้แสดงความปรารถนาที่จะเข้าร่วมภารกิจนี้และไม่มีใครไปถามเธอนับตั้งแต่หัวอยู่เฮายืนยันว่าเธอไม่ใช่หวังตงเอ๋อทัศนคติของทุกคนที่มีต่อเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเธอเป็นเพียงคนนอกในขณะที่คนอื่นๆมาจากสำนักถังเธอไม่มีสิทธิ์ขอให้คนอื่นเสี่ยงชีวิตโดยธรรมชาติ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ